พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์เพียบพร้อมด้วยพระบรมราชอิสริยยศสมบูรณ์ตามขัตติยราชประเพณีเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 นับเป็นวันมหามงคลของชาติและเป็นวันบรมราชาภิเษกอย่างเป็นทางการซึ่งนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2563 และปีต่อๆไปจะเรียกว่าวันฉัตรมงคล เป็นวันที่ระลึกถึงการครบรอบปีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีกำหนดให้วันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคล ย้อนหลังไปเมื่อปีพุทธศักราช 2562 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 พฤษภาคม การพระราชพิธีที่สำคัญนอกจากทรงส่งพระมุรธาภิเษกแล้ว ต่อมาคือทรงรับการถวายน้ำอภิเษกโดยทักษิณาวัตรจากทิศทั้ง 8 ทิศ ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ ทรงรับการถวายพระสุพรรณบัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์เป็นต้น ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการว่า
เราจะ สืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสุทิดาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี แล้วเสด็จออกมหาสมาคมณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมไหสูรยพิมานพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระบรมวงศานุวงศ์ผู้แทนคณะรัฐมนตรีข้าราชการทหารตำรวจและผู้แทนปวงชนชาวไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล ในวันเดียวกันนี้ทรงประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมภกณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังปราสาทพระเทพบิดรทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทถวายราชสักการะพระบรมราชบุพการี 22 พระโกศ เวลา 20 นาฬิกาทรงประกอบพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียร ณ หมู่พระมหามณเฑียร ประทับแรมที่พระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน1 คืน ในวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินในการพระราชพิธีเฉลิมพระปรมาภิไธย พระนามาภิไธย และสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์พระบรมวงศ์ ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมหาสุรยพิมาน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ถวายทศพิธราชธรรมจริยาธิกถา หรือธรรมะ10 ประการ ที่พระราชาพึงทรงยึดถือปฏิบัติ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมาก เพื่อให้พสกนิกรได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ชื่นชมพระบารมี ณ วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในวันที่ 6 พฤษภาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท พระบรมมหาราชวัง พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ คณะรัฐมนตรี ผู้แทนศาสนา ผู้แทนคณะพาณิชย์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล เสด็จออกณสีหบัญชร พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พสกนิกร ถวายพระพรชัยมงคล พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะทูตานุทูต กงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทย ผู้แทนองค์การระหว่างประเทศในประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล วันที่ 12 ธันวาคม 2562 เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ทั้งนี้พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นวันที่ปวงชนชาวไทยทั่วสารทิศได้จารึกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ซึ่งนับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือพสกนิกรในยามได้รับความทุกข์ร้อนมาโดยตลอด และทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ดังพระปฐมบรมราชโองการมาโดยตลอด